ปากยังส้มขนาดนี้แต่จากเมื่อวานท่าทีเมื่อวานทั้งที่กกตส่งเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญโอ้โหมันเหมือนมรสุมพายุมันเข้าขนาดนี้ค่ะพรรคมีหวั่นๆอะไรใดๆกันบ้างไหมคะ
เราก็มีภูมิต้านทานมาเยอะแล้วนะคะเราไม่ได้เพิ่ง
โอ้ใช้คำว่าภูมิต้านทานนะคะ
เรามีภูมิต้านทานเราไม่ได้เพิ่งเจออะไรแบบนี้เป็นครั้งแรกนะคะเราเคยเจอสถานการณ์ที่มันรุนแรงโดนยุบพรรคกรรมการบริหารโดนตัดสิทธิ์มาก่อนแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อื ม
ผ่านอะไรมา สี่ห้า ปีนี้ก็เรียกว่ามีคิดว่ามีภูมิต้านทานแล้วเราก็คาดคะเนไว้แล้วนะคะว่ามันจะต้องเจออุปสรรคขวากหนามมากมายก็ไม่ได้หวั่นไหวค่ะ
ค่ะ ค่ะ พี่เจี๊ยบคิดว่ามันดูจงใจไปไหมคะเพราะแบบแบบเรื่องมันแบบโอ้โหมันเหมือนพี่เจี๊ยบไม่อยากใช้คำว่าเลือกฟันน่ะนะคะแต่ว่ามันแบบก่อนวันโหวตนายกรัฐมนตรีวันเดียวเองอะ
ใช่ค่ะก็
รู้สึกเหมือนมันมันเหมือนจงใจเร่งรัดไหมคะที่ฉันสามารถตั้งคำถามได้ไหมอะเป็นการสัมภาษณ์ที่ต้องระมัดระวังคำพูดมากเลยนะคะ
เราก็ทราบว่าการส่งศาลรัฐธรรมนูญกกตส่งเรื่องไปในเมื่อวานนี้นะคะทั้งทั้งที่อีกไม่กี่ชั่วโมงจะโหวตนายกแล้วก็มีคำถามไปที่กกตนะคะว่ามี
ค่ะ
hidden agenda มีการหวังผลอะไรหรือเปล่าที่ผ่านมากกตก็เป็นองค์กรอิสระที่มีภาพลักษณ์ที่อยู่แล้วนะคะเพราะว่า
ตายแล้วพี่เจี๊ยบทำไมไปว่าเขาอย่างนั้นล่ะคะ
อันนี้ ไม่ได้ว่าค่ะ
อ่าค่ะ
ก็แปดแสนคนนะคะประชาชนแปดแสนคนได้ลงชื่อถอดถอนกกต หลังการเลือกตั้งปีหกสองไปแล้วนะคะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วตลอดมาเราก็เห็นกระแสสังคมเสียงของสังคมก็ตั้งคำถามกับการทำงานของกกตเยอะมากอันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ใส่ร้ายมันค้านกับสายตาของคนที่รักประชาธิปไตยนะคะแล้วก็ขาดความโปร่งใสเห็นเอาคำว่าโปร่งใสออกจากสโลแกนของกกตไปแล้ว
อืม เอามีเอาออกด้วยเหรอคะ
มีค่ะมีการ
สโลแกนเก่าเขาว่ายังไงนะคะพี่เจี๊ยบขา
จำไม่ได้แต่ว่ามันจะมีท่อนวรรคหนึ่งอะคำว่าโปร่งใสด้วยเพิ่งจะถอดออกไปไม่ไม่กี่เดือน
มี แล้วเขาถอดเขาเอาคำอะไรไปใส่แทนคะ
เขาเปลี่ยนใหม่ค่ะจำไม่ได้แล้วต้องไปดูนะคะมีของมีของเก่ากับของใหม่ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นให้ดูเลยนะคะ เอางั้นแสดงว่าเขาจะไม่โปร่งใสเหรอคะหรือว่ายังไง
ก็ไม่ทราบ
หรือว่าเขาอาจจะเห็นเรื่องอื่นสำคัญกว่าหรือเปล่าหนูไม่รู้เขาบอกเขาเน้นตรวจสอบค่ะ
ก็ที่ไปแขวนใบส้มให้สสเชียงใหม่เขตแปดรอบที่แล้วก็โดนเขาฟ้องไปสามสิบล้านแพ้คดีไปแล้วอะค่ะ
โอ้โห ผู้สมัครหรืออะไรเขาก็สามารถแบบฟ้องร้องกลับได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้ค่ะกกตก็แพ้คดีเยอะแยะแล้วนะคะถ้าไปดูรายงานประจำปีของกกตจะเห็นว่ากกตมีโจทย์เยอะแยะเลยค่ะแล้วก็ยังไม่ทราบว่าเวลาที่ถูกเรียกร้องการเสียหายเนี่ยจะเอาเงินใครไปชำระ
โอ้โห ตอนนี้สภาพจิตใจคุณพิธาเป็นยังไงบ้างคะได้คุยได้คุยกับท่านไหมคะพี่เจี๊ยบขาขอนิดนึง
ได้ได้เจอได้คุยค่ะก็ก็ไม่เห็นไม่ได้เห็นมีวี่แววกังวลนะคะก็
เออหนูไม่รู้หนูก็เห็นใครมันก็ช่างเอารูปตอนเหมือนแบบท่านนั่งร้องไห้อะไม่รู้ว่าอาจจะคนละเหตุการณ์กันหรือเปล่าแบบนั่งแบบสะอื้นร้องไห้หนูเห็นหลูมีคนเอาไปแชร์กันในในใน เฟซบุ๊ก น่าจะเป็นแบบ fake news มั้งคะหรือเปล่า ไม่มีไม่มีอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ
ไม่ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นภาพนั้นคุณคุณพิธาเป็นคนที่เข้มแข็งค่ะเท่าที่รู้จักนะคะเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้ดีเป็นคนที่นอกจากจะกล้าหาญแล้วนะคะเป็นเป็นคนที่เข้มแข็งรับมือกับสถานการณ์พวกนี้ได้ได้ดีค่ะ
ค่ะ มีคนน่ะเขาบอกว่าการที่แบบกกตยื่นคำร้องแบบนี้มันอาจจะแบบมีผลมากๆเลยต่อเกี่ยวกับการแบบเหมือนตัดสินใจที่ตอนแรกอะตัดสินใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะโหวตแต่พอเหมือนแบบมีเรื่องอย่างเงี้ยการยื่นฟ้องอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้สสหรือสวหลายๆท่านลังเลแล้วก็เลือกที่จะไม่โหวตคุณพิธาไปเลยจากประเด็นที่มีการฟ้องร้องจากกกตเนี่ยค่ะคุณเจี๊ยบมองไงคะพี่เจี๊ยบมองไงคะ
เรื่อง อ่า เรื่องนี้ไม่ต้องคิดมากเลยคิดว่ามันเป็นข้ออ้างมากกว่านะคะค่ะก็การเราจะทราบได้ไงว่าคดีผลมันจะออกมาเป็นยังไงใช่ไหมคะถูกหรือผิดอะไรอย่างเงี้ยก็มันไม่ใช่ข้ออ้างนะคะที่จะทำตามมติของมหาชนที่เลือกมาแล้วนะคะไม่งั้นจะมีการเลือกตั้งไปทำไม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะประชาชนแสดงออกมามีผลคะแนนแล้วว่าต้องการให้ใครเป็นนายกมันไม่มีเหตุผลอื่นนะนอกจากข้ออ้างที่จะไม่เลือกนะคะสมมุติว่าเป็นสมมุติสมมุติฐานที่เลวร้ายที่สุดนะคะก็คือถ้าองค์กรอิสระนะคะยังทำอะไรที่มันค้านสายตานะคะผลมันออกมาเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดก็ไม่ไม่ได้มีผลกับการที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีค่ะก็คือ
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
หุ้นสื่อเนี่ยสูงสุดก็คือตัดสิทธิ์จากการเป็นสสนะคะแต่ยังไม่ได้ตัดสิทธิ์การเป็นนายกค่ะ
ค่ะ อ๋อก็ยังสามารถถูก เลือกโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีได้อยู่
ใช่ค่ะก็เหมือนคุณประยุทธ์น่ะก็เป็นแคนดิเดตนายกของรวมไทยสร้างชาติคุณประยุทธ์ก็ไม่ได้เป็นสสรัฐธรรมนูญปีหกสิบนี้คนที่เป็นนายกเป็นคนนอกได้อย่างคุณอุ๊งอิ๊งคุณเศรษฐาที่เป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้เป็นสส
ค่ะ ค่ะ อ่าตอนนี้เหมือนพี่เจี๊ยบก็เป็นคนมาทำงานอยู่เบื้องหลังแล้วเนาะคิดยังไงกับสถานการณ์ที่มันดูจะแบบยุ่งยากและซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆคะ
เรารู้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะคะว่ามันมีอุปสรรคขวากหนามมากนะคะเนื่องจากพรรคก้าวไกลเนี่ยทำงานอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็มีนโยบายหลายๆอย่างที่ที่ทำให้นายทุนเขาก็มาไปกระทบกระเทือนกับผลกับกลุ่มผลประโยชน์นะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพลังงานกลุ่มอำมาตย์ขุนศึกศักดินากองทัพนะคะเรามีนโยบายที่ไปลดทอนอำนาจเขาแล้วก็
ค่ะ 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 ค่ะ
การที่เขาเคยอิ่มหมีพีมันสุขสบายอยู่บนกองภาษีอากรของพี่น้องประชาชนเนี่ยมันก็ไปขัด ไปขัดเขานะกัดขัดกับกลุ่มผลประโยชน์เพราะฉะนั้น เราเป็นเรื่องที่เราทราบล่วงหน้าแล้วว่าเราต้องเผชิญอะไรบ้าง
เมื่อกี้ตอนที่เราก่อนที่เราจะเข้ามาที่รัฐสภาเนี่ยนะคะตลอดเส้นทางเห็นมันเหมือนภาพบรรยากาศเดิมๆมันเริ่มกลับมาอีกแล้วพี่เจี๊ยบขาทำไมวังวนเดิมมันมันเหมือนจะเลี้ยวกลับมาที่เก่าอีกแล้วเราเห็นตู้คอนเทนเนอร์เราเห็นรั้วลวดหนามเราเห็น รถสลายการชุมนุม ประเทศชาติมันจะเดินหน้าต่อไปได้ไหมคะเอาดีๆหนูเห็นแบบตลอดเส้นทางเนี้ยอดีอยู่อย่างเดียวเป็นซอฟต์พาวเวอร์คือหนูเห็นแม่ค้าขายของเต็มเลย <laughs> เหมือนแม่ค้าไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็ของที่ขายมีแต่แบบเพนสีส้มกำลังมาหนูเห็นเขาขายเต็มเลยรอบทางเข้ารัฐสภาพี่เจี๊ยบมองยังไงคะมันจะกลับไปวังวนเดิมไหมอะซ้ำๆไหม
ก็ คือ ก็ต้องช่วยกันนะคะพลังของพี่น้องประชาชนที่เป็น voter ที่ได้แสดงออกผ่านคูหาเลือกตั้งแล้ว
ค่ะ
ก็ยังจะต้องตามออกมาปกป้องผลการเลือกตั้งของตัวเองนะคะและขบวนการนอกสภาก็มีความสำคัญมากนะคะ
ค่ะ
คือนอกสภากับในสภามันจะต้องเดินคู่ขนานกันไปนะคะมีพลังเรื่องความปกติเนี่ยคือเราอะอยู่กับความไม่ปกติมานานแล้วนะคะเก้าปีกว่าที่ผ่านมาเราอยู่กับสถานการณ์ที่มันไม่ปกติถ้าการโหวตนายกเป็นไปความด้วยความราบรื่นเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือการดึงเอาสถานการณ์ปกติกลับคืนมาสู่สังคมไทยค่ะ
อืม
พี่เจี๊ยบคะแต่ว่ามันมีบางคนมองว่าถ้าสมมติว่ามันมีการชุมนุมมีการเคลื่อนไหวนะตอนเนี้ยมันจะเป็นภัยกับก้าวไกลเองอันนี้พี่เจี๊ยบคิดว่าไง
คือตอนนี้นะคะสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะทำคือการรักษาสมดุลนะคะ
ค่ะ
รักษาสมดุลระหว่างหนึ่งสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชนในระบอบประชาธิปไตยนะคะแล้วก็ขบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนนะคะกับความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของรัฐสภาความปลอดภัยของสสสวเจ้าหน้าที่สภา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะก็คือบริหารความสมดุลระหว่างสองอย่างนี้นะคะคือประชาชนก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกด้วยนะคะแล้วก็ก็มีการรักษาความปลอดภัยด้วยก็คือให้มันมีความสมดุล
พี่พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบพูดอย่างเงี้ยเหมือนพี่เจี๊ยบกำลังจะแบบเหมือนขู่ขู่หรือเปล่าคะจะแบบเอามวลชนแบบมาขู่เหมือนขู่ใครก็ไม่รู้ว่าที่กำลังจะทำอะไรบางอย่างอย่างนี้หรือเปล่าคะ
พี่เจี๊ยบไม่ได้เป็นคนจัดตั้งมวลชนอันนี้มันเป็นออร์แกนิกค่ะแบบธรรมชาติ
เอาเมื่อกี้พี่เจี๊ยบบอกว่าพี่เจี๊ยบอยู่เบื้องหน้าม็อบนะคะ
เบื้องหน้าม็อบมันก็โดนกล่าวหาว่าอยู่หลังม็อบ โดนท่านนายกบอกเป็นเตี้ยหลังม็อบอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยู่เบื้องหน้ามาตลอดนะคะจนกระทั่งมาเป็นสสก็ก็มาเป็น
ค่ะ
support จะให้พูดว่ายอมรับก็เหมือนกับเป็นคนจัดตั้งนะคะมันเป็นเจตนาของพี่น้องประชาชนอยู่แล้ว
ค่ะ หนูอาจจะดูเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายสักนิดนึงแต่ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุในทางการเมืองขึ้นหรือมันมีอะไรที่ทำให้คุณพิธาไม่ได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีเหมือนกับที่นักวิชาการนักการเมืองหลายๆคนเขาออกมาวิเคราะห์กัน พรรคก้าวไกลจะทำยังไงต่อไปคะ
เราก็ยังมั่นใจอยู่นะคะว่าสวท่านจะมีจิตสำนึกคนที่ไม่ได้ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งก็จะต้องเอาเจตนาของประชาชนที่เขาแสดงออกแล้วก็ต้องทำไปตามนั้นนะคะ
หนูถามได้ไหมว่าจากใจพี่เจี๊ยบจริงๆจากที่เคยไฟกันมาในสภาซึ่งหนูเห็นหลายครั้งที่พี่เจี๊ยบไฟสวนี่คิดว่าเขาจะเป็นแบบที่พี่เจี๊ยบพูดไหมคะ
สว
หรือหรือว่าบางท่านมีหรือว่ายังไง
คือสวตัวตึงอ่ะ
อ่ะค่ะ
ตัวที่มีปัญหา
อ๋อมีตัวตึงอืม
อ่าก็มีอยู่ไม่กี่ท่าน
ค่ะ
นะก็คือหน้าเดิมๆมาแล้วสวมีตั้งสองร้อยห้าสิบท่านนะคะคนืที่แบบมีความเข้าอกเข้าใจก็ไม่น้อยค่ะก็เยอะนะคะถ้าไม่ได้ถูก
ค่ะ อ ม
อะไรอ่ะอำนาจเหนือการเลือกตั้งมากดดันสวอะไรอย่างเงี้ยก็ท่านก็เป็นวินยูชนทั้งนั้นก็ไม่ได้เหมารวม
ค่ะ
สวทั้งหมดมีอยู่ไม่กี่คนค่ะที่ออกมาโวยวายอะไรอย่างนี้
ทั้งหมด พูดเหมือนมั่นใจอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าแอบไปดีดแอบไปดิวกันกับสวบางท่านมาหรือเปล่าคะมีไหมคะมีไปพูดคุยไหม
ก็ เป็นเรื่องปกตินะคะเราก็มีทีมเจรจาของพรรคที่จะ
เจรจาอะไรกันคะ
ทีมเจรจาหมายถึง
เอาที่มีข่าวว่าแจกกล้วยแจกอะไรนี่คือ
ไม่ใช่เราไม่ได้ไปแจกแบบนั้นแต่ว่าเราให้คอนเทนต์ค่ะไปให้ความเข้าใจอย่างเช่นโอ้
อ๋อ อ๋อ
สวหลายท่านไปอ่านแต่รายกลุ่ม <laughs> ความรู้ที่
ทำไมคะลายกลุ่มลายกลุ่มมันไม่ดียังไงคะรัฐสภาเขาไม่มีลายกลุ่มเหรอคะพี่เจี๊ยบ
ข้อมูลที่ได้จากรายกลุ่มอ่ะ รายรายกลุ่มแบบ ไอ โอ สร้างความแตกแยกอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีความเข้าใจผิดเรื่องอย่างก็เรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
อ่าอืมอืม ค่ะ
หาว่าเราจะไปล้มเจ้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กังวลไหมเนี่ยประเด็นนี้คือมันละเอียดอ่อนมากอ่ะ
คืออยู่ที่ความทุ่มเทของเราล่ะว่าเราอ่ะจะทำความเข้าใจกับศาลรัฐธรรมนูญทำความเข้าใจกับสวบางส่วนได้หรือเปล่านะคะว่า
ค่ะ
ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงนะคะมันเป็นการทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันกับประชาชนดีขึ้นนะคะ
ข้อหามันแรงมากเลยนะคะถ้ามันจริงก็คือไม่ใช่หายแค่นายกนะคะหายไปทั้งพรรคเลยนะคะพี่เจี๊ยบ
ไม่ก็ต้องถามว่ากฎหมายนี่กำลังพูดถึงมาตราหนึ่งหนึ่งสองอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
คือกฎหมายทุกฉบับมันเขียนขึ้นโดยมนุษย์นะ มันก็ต้องแก้ไขได้นะคะ
ค่ะพี่เจี๊ยบคงเห็นข่าวแล้วเนาะล่าสุดก็คือลุงเขาประกาศลาออกแล้วเขาออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าเขาขอวางมือแล้วพี่เจี๊ยบมองเรื่องนี้ยังไงคะดีใจไหมที่เขาพูดว่าเขาวางมือแล้ว เขาไปดีแล้ว
ช้าไปไหมคะ มัน too late อะคือแบบมัน
อะไรนะคะมันอะไรนะ
too late สายเกินไป
ทู ทูอ๋อมัน too late โอ้ตายแล้วหนูได้ยินไปคำอื่นหนูนึกว่า
มัน มัน
อ๋อ too late อ๋อ
อ่าก็ก็
too late กับคนละคำ
เพราะว่ามันหมดสภาพไงหมดสภาพไง
อะไรหมดสภาพคะ
ท่านนายก
ก็เห็นท่านยังกระฉับกระเฉงดีอยู่นะเดินเหินยังทะมัดทะแมง
เขาหมดสภาพเขามาวางมือตอนที่เขาแบบหมดสภาพแล้ว
ค่ะค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะการขึ้นการลงของตำแหน่งของแต่ละคนเนี่ยไม่ว่าจะศิลปินดาราหรือว่านักการเมืองผู้มีชื่อเสียงในโลกนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
การขึ้นน่ะสำคัญน้อยกว่าการลงนะ
ทำไมคะ
เออตอนขึ้นว่ายากแล้วพอขึ้นไปไต่ระดับแล้วอะตอนลงเนี่ยจะลงแบบ
ค่ะ
มีเกียรติยศศักดิ์ศรีแล้วก็ลงแบบให้คนมีความทรงจำกับ กับเรายังไงกับแต่ละคนยังไง
แล้วของลุงนะคะลงดีไหมในลักษณะพี่เจี๊ยบคิดว่าท่านลงดีไหมคะ
ยับเยินยับเยิน
โอ้ยตายแล้ว
ก็แบบว่ามีแต่รอยแผล ก็คืออ้าวมันจะไม่ยังไงคุณแพรรี่นี่ไม่พูดเล่นเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ไปดูคะแนนเลือกตั้งนะคะขนาดก่อนเลือกตั้งเนี่ยท่าน
ค่ะ เขาได้เท่าไหร่คะพรรคของเขาเนี่ย
ได้ยี่สิบ ยี่สิบกว่าคนมั้งเอ่อสสเขตนะคะยี่สิบกว่าคนแล้วบัญชีรายชื่ออีกก็ประมาณสามสิบ
โอ้ ก็เยอะอยู่นะ
สามสิบกว่าก็คือแต่เทียบกับทรัพยากรที่เขาใช้นะคะ
ค่ะ
นะคะหาเสียงตอนที่ตัวเองเป็นคอรมอมันได้เปรียบคนอื่นอยู่แล้ว
เขาใช้อะไรบ้างคะเขาใช้อะไรคะ
ก็ใช้ตำแหน่งหน้าที่
เอาเฉพาะเอาเฉพาะที่พูดได้นะคะ
ก็ก็
หนูก็เป็นห่วงพี่เจี๊ยบเหลือเกิน
ไม่เป็นไรค่ะก็คือก็มันเป็นข้อเท็จจริงทั้งนั้นอย่างเช่นก่อนการเลือกตั้งในฤดูหาเสียงเนี่ยท่านก็ได้อ้างการไปการไปลงพื้นที่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ใช่ไหมคะก็ได้รับการต้อนรับจากข้าราชการในจังหวัดนะคะ
ค่ะ เอ อ โดยตำแหน่งอยู่แล้ว
โดยตำแหน่งเนี่ยก็มีทรัพยากรในการที่จะเอาไปใช้หาเสียงโดยผ่านไอ้กลไกการ
ค่ะ
ใช้เป็นข้ออ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ได้เปรียบอยู่แล้วอะ
หนูอยากถามหน่อยได้ไหมคะว่าก้าวไกลก็เก่งอะไรหลายๆอย่างแต่เหมือนไม่ค่อยมีทีมกฎหมายที่เก่งแล้วก็เหมือนเนี่ยมาซ้ำอีหลอบเดิมอย่างเงี้ยพี่เจี๊ยบมองไงเวลาเขาวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้นะหรือคิดว่าเราก็มีทีมกฎหมายที่ที่ดีแล้ว
มอง ทีมกฎหมายของเราก็มีความเป็นมืออาชีพมีมีมาตรฐานความเป็นมืออาชีพ
ค่ะ
อยู่มีอยู่แล้วนะคะแต่มันเหมือนนิทานเรื่องหมาป่ากับลูกแกะ
ค่ะ ยังไงคะพี่เจี๊ยบ
ก็คือไม่ผิดตรงนี้ก็ต้องผิดตรงนั้นก็คือจะให้ผิดให้ได้อะมันก็หาได้
อ๋อ
มันเป็นแบบ
แต่พูดพูดแบบนี้แบบน่าเห็นใจมากนะคะพี่เจี๊ยบค่ะ
คือก็หมาป่ากับลูกแกะจริงๆนะคะเออ
ค่ะอืมแล้วทำไมพี่เจี๊ยบถึงไม่เป็นสสอ่ะเพราะอะไร
อ่อน ก็คือสถานการณ์คิดว่าตอนที่เข้าไม่ได้คิดจะเป็นสสมาตั้งแต่ต้นแต่ว่าบังเอิญเข้ามานะคะพอเข้ามาเพราะอาจารย์ป๊อกชวนแล้วก็บังเอิญก็ได้เป็นสสมีกระแสพรรค
อืม ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยากเป็นนักการเมืองไปตลอดชีวิต นะคะอยากจะ
หรือกลัวอะไรหรือเปล่าคะไม่ใช่เพราะว่ากลัวอะไรนะคะ
มี passion อย่างอื่น ไม่ได้กลัวค่ะแต่ว่าตอนที่เข้ามาเนี่ยปีหกสองสถานการณ์มันท้าทายค่ะคุณแพรรี่ก็คือมีการรัฐประหารแล้วก็มีการสืบทอดอำนาจนะคะเป็นสถานการณ์ที่ท้าทายเรารู้สึกว่าเรามีจริตแบบเป็น
ค่ะ
fighter ชอบต่อสู้อะไรกับเรื่องพวกนี้แต่พอตือนนี้มัน
อ ม
มันก็เป็นสถานการณ์การเลือกตั้งปกติแล้วไม่มีอะไรท้าทายแต่ว่ารอบหน้าถ้ามันไม่ไม่ปกติอีกก็เดี๋ยวจะคิดใหม่ละค่ะ
ค่ะ ก็ไม่แน่ก็จะกลับมาเป็นสสอีก
ไม่แน่ ก็คือต้องคิดอีกทีว่าถ้าเราถ้าเรากลับมาแล้วมันมีประโยชน์แต่หวังว่าคงจะไม่ต้องมีวันนั้นนะคะ
พี่เจี๊ยบขาหนูมารัฐสภาทั้งทีแล้วเนาะแล้วก็บางจุดบางส่วนอาจจะสามารถไปได้แล้วก็พี่เจี๊ยบอาจจะหนูอาจรบกวนพี่เจี๊ยบนิดนึงค่อยๆด้วยความกรุณาของพี่เจี๊ยบพาเราไป survey ไปดูจุดนู้นจุดนี้เนาะเผื่อพี่น้องหลายๆคนที่ไม่เคยเห็นบรรยากาศของรัฐสภาโดยเฉพาะเป็นบรรยากาศวันที่จะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีว่าบรรยากาศสภาพความเป็นจริงมันเป็นยังไงคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวให้พี่เจี๊ยบพาพวกเราทุกคนไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาไว้วันหลังเดี๋ยวพอเสร็จแล้วไปเป็นไปออกรายการ
ท่านก็กำลังทำหน้าที่อยู่เนาะเราก็ support ในมุมของเราและการให้กำลังใจท่านให้ท่านได้ทำหน้าที่อย่างที่ท่านควรทำและทำได้อย่างเต็มที่ นะคะอืมเป็นตัวแทนนะคะตัวแทนหมู่บ้านแล้วกันนะคะ อันนี้คือเรากำลังจะออกทางด้านหน้าโอเคได้ค่ะ
ออกไปข้างนอกแล้วนะคะ เดี๋ยวตามสสเพียวนั่นก็สสที่พรรค
ท่านเพียวนี่ยังเป็นสสอยู่ไหมคะ
ครั้งนี้ยังยังไม่เรียกไม่ถึงใกล้แล้วค่ะอีกคนสองคนเดี๋ยวถ้าเกิดเป็นคอรพอเรามีใครไปเป็นคอรมอลาออกไปปุ๊บก็เรียกถึงเขาละ
อ๋อ อ๋อ
บัญชีรายชื่อค่ะ เป็นบัญชีรายชื่อ
ก็คือถ้าเป็นครม.เป็นคณะรัฐมนตรีก็จะไม่นับ
ก็เราอาจจะลาออกบางคนคือจะไม่เป็นควบสสกับรัฐมนตรีไง
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ้า คิดถึงจังเลยเจ๊ไฟ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
พี่เจี๊ยบมาคุมเรื่องสภาสัญจรนะเออเดี๋ยวพี่เจี๊ยบมาคุมเรื่องนี้เดี๋ยวได้เจอกัน มันจะมีแยกมาเวลาที่รัฐมนตรีมาตอบคำถามก็อาจจะแยก
ค่ะ
แยกมาตอบที่นี่เวลาสสยื่นถามเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมต้องมาตอบอันนี้ทำไมไม่เข้าห้องประชุมใหญ่คะ
ห้องประชุมมันไม่มันในเวลาทำในเวลาเดียวกัน คือห้องประชุมใหญ่ก็ประชุมไปยังมีห้องอีกสามสิบกว่าห้องที่เป็นห้องอย่างเงี้ย
อ๋อก็สามารถมาขอตอบกระทู้ในห้องนี้ได้
ไม่ต้องขอเขาให้เลยเพราะว่ามีการยื่นยื่นล่วงหน้าแล้วพอรัฐมนตรีมาก็มาตรงนี้แต่ห้องพวกนี้ไม่ถ่ายทอดสดไงคะ
เขาให้เลย อืม ค่ะ
ทำให้เราอะอยากจะถ่ายทอดการประชุมสดทุกห้องอีกสามสิบกว่าห้องเพื่อให้ประชาชนได้รู้ว่าสสเนี่ยทำงานในห้องเล็กยังไง
อืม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  ค่ะ
ไปเกี้ยเสียยังไงไป
เอาตายแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คน
พี่เจมจะพาหนูเดินไปไหนคะ
เดินเป็นม็อบนี่ไงที่
ตรงนี้นะคะ
จุดเนี้ยค่ะคือนี่จุดทางเข้ารัฐสภาแล้วเขา
อ่า ตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
ดูเหมือนเจ้าหน้าที่กำลังตึงกำลังเยอะมากเลยนะคะพี่เจี๊ยบขา
ค่ะ ใช่ลองดูนะ
มีการประสานมีการช่วยพูดช่วยคุยอะไรให้กับม็อบไหมคะมีไหม
ใช่ค่ะก็ดูว่าเขาเรียกร้องเขาอะไรแล้วก็บอกเขาว่าแบบเราก็ให้สงบสันติ
ค่ะ แล้วแล้วโดยส่วนใหญ่สงบสันติไหมคะ
สงบสันติถ้าเกิด
หมายถึงจากฝั่งผู้ชุมนุมหรือเจ้าหน้าที่
ฝั่งผู้ชุมนุมสงบสันติบางที
โอเค แล้วเจ้าหน้าที่ล่ะคะ
อันนี้ไม่ปฏิเสธว่าอาจจะฝั่งผู้ชุมนุมอาจจะมีคนเลือดร้อนบ้างอะไรบ้างนะคะซึ่งก็เป็นธรรมดาแต่ก็มีไม่กี่คน
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ก็อย่าเอาเป็นเหตุให้คอฝอจะต้องมายิงแก๊สน้ำตาอะไรแบบ
โอ้ตายแล้ว
แจก
พี่เจี๊ยบมองยังไงในกรณีที่มีการแบบสลายการชุมนุมด้วยการยิงแก๊สน้ำตาอะไรแบบนี้หรือว่ามันก็คือการทำตามขั้นตอนของเจ้าหน้าที่แหละที่เขาต้องรักษาความสงบเรียบร้อย
กระสุนยาง เพิ่งไปเยอรมันมานะคะที่เขาอบรมคอฝอเราอะค่ะคอฝอเราเนี่ยจะไปอบรมที่เยอรมัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อไปที่เยอรมัน
แล้วพี่เพิ่งไปเยอรมันมา
ค่ะ
ก็ยังถามว่าทำไมคอฝออบรมแล้วมายิงกระสุนยางเหนือ
อ้าวทำไม่ได้เหรอครับโดยปกติ
เหนือกว่าเอว
อ๋อ
คือคือหลักหลักการสากลเนี่ยการยิงกระสุนยางจะต้องยิงต่ำกว่าเอวยิงไปที่ขาที่น่อง
อืมอืม อ่าอ่า อ่าอ่าอ่าค่ะ
แต่ว่าของเราเนี่ยยิงสูงกว่าเอวจนถึงมีคนตาบอดต้องหลายคนใช่ไหมคะมันก็ผิดผิดหลัก
อ่าอ่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่ามามาเอาดูตรงนี้ก็คือเป็นเป็นจุดพี่น้อง
ตรงนี้อะไรคะนี่ อันนี้คืออะไรกันคะโอ้โหสถานการณ์ โอ้โห เอฟ ซี เขาเยอะจริง
ระบอบรัฐสภา
อ่ะ คุณผู้ชมขาก็จะเห็นนะคะว่าบริเวณทางด้านนอกรัฐสภาเนี่ยก็จะมีจุดที่เขาให้สำหรับการบริการประชาชน
ไทย เรามีสองสภา คือสภา วุฒิสภา และสภาผู้แทนราษฎร
สำหรับมา รู้สิสังเกตการใช้พื้นที่แล้วก็
หน้าที่ของรัฐ
มีการถ่ายทอดสดการประชุมรัฐสภาแบบ
ทุกคนทราบดี
real time เลยนะคะ
แต่ผมอาจจะเรียน
แล้วก็ข้างนอกแบบริมฟุตบาทก็จะมีพ่อค้าประชาชนเนาะ
ทบทวนสักเล็กน้อย หน้าที่ของรัฐสภา ก็คือมีหน้าที่
ก็มาขายของกันอะไรกันเรียกว่า
บัญ นิติบัญญัติ
ก็เห็นได้ว่าประชาชน
ก็คือมีหน้าที่
ส่วนกลุ่มหนึ่งนะคะ
จัดทำกฎหมายเป็นเรื่องหลัก
ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยค่ะ
หน้าที่ของรัฐสภา
ขอบคุณมาก ๆ นะคะพี่เจี๊ยบคะขอบพระคุณมาก
ค่ะขอบคุณเช่นกัน
ๆแล้วก็คุณผู้ชมย้ำนะคะว่าอย่าเพิ่งจากรายการแย่งซีนของเราไปไหนรอดูให้จบ อี พี นี้เลย เดี๋ยวเราให้ทีมงานโปรดิวเซอร์ survey และพาทัวร์พาชมบรรยากาศรอบ ๆ ทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกรัฐสภา